นั่งดูโหนกระแสนะ โยมกิ๊กพูดดีนะ โอ้ พูดดี นี่แหละ จิตของผู้ภาวนาจะเป็นอย่างเงี้ย ภาวนาแปลว่าพัฒนา พัฒนาจิตนะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องอภิธรรมด้วยนะ ก็ดี ดี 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 เรื่องอภิธรรมก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกับจิตกับอะไร เขาก็จะพูดอย่างนั้นของเขานะ มันเป็นถูกนะ ถูกในการจี้ไปตรงเจตนาโดยตรงเลย เรื่องของจิตเนี่ย <coughs> นะ ก็ดูในโหนกระแสเนี่ย มันก็หลากหลายความคิดนะ ก็มันก็ทำได้เห็นระดับจิตใจระดับจิตของแต่ละคนนะ แต่ก็ยังไงนี่ <coughs> มหาหมี โยมหนุ่มถาม มหาหมียังตอบไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่นะ อาตมาว่านะ โยมหนุ่มถามว่า สมมุตินะ ถ้าถามว่า ถ้าว่าถามเรื่องของเจตนาในการทำบุญเนี่ย อาตมาเคยพูดไปแล้วนะ ทางโลกกับทางธรรมมันคิดกันคนละอย่าง ทางธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ทางโลกคือพวกเรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้นะ โยมหนุ่มถามว่า <coughs> สมมุติว่าเขาจะเจตนาอยากจะบริจาคไปไถ่วัวควาย แต่เรากลับเอาเงินไปเลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างเงี้ย มันผิดไหม โยมหมีก็ตอบไปตาม <laughs> ถ้าพูดตามหลักศาสนา มันไม่ผิดหรอก เจตนาเราอะ เจตนาเราทำดีอะ ไม่ผิด